สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาใส่บังลั่นครับพี่น้อง เอ้ย หอยเชอรี่มากครับผม หอยเชอรี่นี่ผมขังไว้สามสี่คืนแล้วพี่น้องจน เน่าเนี่ยได้กินเนี่ยครับผม มาลอง ใส่ ใส่บังลั่นเบิ่งครับพี่น้อง น้ำห้วยครับผม เพราะว่าน้ำในไหหน้าบ่มีเลยพี่น้อง ก็ก็สิมีน้ำสาครับผม แต่ว่าเราจะไปใส่ไม้เราไปใส่ไม้นำห้วยครับพี่น้อง มาสับเหียน้ำกันครับผม สับเหียใส่บังลั่นพี่น้อง มา ใส่บังลั่นหาอยู่หากินครับพี่น้องมาลองเบิ่งครับผม บ่ได้ใส่ โดนแล้วครับผม เอาบังลั่นมาแปดบังพี่น้อง ครับ หอยเชอรี่ มาสับหอยเชอรี่น้ำกันพี่น้อง สับหอยเชอรี่แล้วก็ใส่ บังลั่นแล้วก็ไปใส่น้ำห้วยน้ำกันครับผม มาลองมาลองเบิ่งครับหมานบัวมาหลุดมาติดตามกันเด้อพี่น้อง วันนี้เรากลับมา สับ หอยเชอรี่ก่อนครับผม เอาลงไปสับแบบนั้นพี่น้อง หอยเชอรี่นี่ผมขังไว้จนมันออกกินพี่น้องครับใส่กับปูน้ำ ใส่กับปูน้ำครับผม มาหลุดมาติดตามกันพี่น้องหมานบัว ว่าไปอยู่กินพี่น้องการมาหาหากินครับ เนี่ยกับเนี่ยธรรมชาติพี่น้อง เนี่ยเชอรี่ครับผมหอยเชอรี่ ว่าหาได้อยู่ย่ำนี่ครับพี่น้องหอยเชอรี่ได้ สับเลยพี่น้องสับมุมจังเลยครับผม ได้กินไหมพี่น้อง สับพอละเอียดจังเลยพี่น้อง หาเนี่ยกันเอาเนี่ยธรรมชาติให้เหรอครับ แต่ว่ามันนี่สิลองหอยเชอรี่ครับพี่น้อง หาบ่ เก็บมาครับพี่น้อง มาแล้วก็ใส่เลยครับผม ใส่ไปกับอันนึงพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เงี้ยก่อนครับผมไปพาไปใส่น้ำหอยพี่น้อง เดี๋ยวครับเงี้ยใส่เงี้ยก่อนครับผมเดี๋ยวมาดูมาติดตามกันครับพี่น้อง ใส่อันแรกพี่น้องน้ำหอยครับผม มาหมด ขออยากไปใส่ครับน้องไปมาหลุดมาติดตามกันมื้อเช้าครับผม ใส่บั้งลันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ไม้ห้วยธรรมชาติครับผม น้ำไผ่หน้าก็แห้งหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่น้ำห้วยครับผม แต่ว่าก็มา รุ่นมาติดตามกันครับพี่น้อง จะได้ไป อยู่ไปกินบ่ แปดบั้งครับพี่น้องปลาไหล หอยเชอรี่ครับ เนี่ยหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ไม้หอยธรรมชาติครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นมาติดตามกันครับพี่น้อง ครับชมบรรยากาศครับผมอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม ผักตบก็มีอยู่พี่น้องน้ำห้วย มึงผู้เฒ่าเพิ่นพี่น้อง ใส่บั้งลันใหญ่ ต่อบั้งลันครับ ครับผมตัวปลาไหล ผมมีน้ำด้วยพี่น้องแต่ว่าสามแบบแห้งๆเอาครับผม ผู้เฒ่าบ้านเฮา ตามเขาแห้งครับพี่น้องฝนบ่ตกจักเทื่อ น้ำน้ำไม่น่าบ่มีครับผม บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาพี่น้อง ตามเขาแบบบ่มีน้ำพี่น้องตาเก่าว่าซั่น น้ำนี่ให้หน้าบ่มีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามือผมมาไต่ปลาบืนนี่โอ้น้ำนี่นี่หลายกับใส่เบ็ด นี่นี่แห้งหมดพี่น้อง เหลือแต่อยู่ห้วยครับผม น้ำอยู่นี่ก็มีแต่ฟังห้วยพี่น้อง บรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาครับผมอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มาสามเขาครับผู้เฒ่า ตาเก่าบ่มีน้ำพี่น้อง ฝนบ่ทันได้ตกจักเที่ยครับผม ตกเลี่ยนๆอยู่หวังบ่แห้งพี่น้อง จะมีรุ่นบ่พี่น้องผักตบผักโป่งก็มีอยู่เดิ ว่า เพิ่นเพิ่นว่าอีจูเขาดีก็บังลั่นว่าซั่นว่ามันแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใด ใส่อีจูก็คอมเมนต์มาให้เด้อครับ ผมเอาบังลั่นมาใส่เบิ่ง มาลุ้นมาติดตามกันครับมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ไปครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเข้าบ้านนำกันครับพี่น้อง ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงหน้าบ้านเฮาพี่น้อง ผมมีน้ำเลย น้ำแห้งหมดครับ เขากำลัง กำลังสิคาศอกนะพี่น้อง กำลังต้องการน้ำแล้วครับผมแต่ว่าฝนบ่ตก ไปครับผม มื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับ จะได้ไปอยู่ไปกินบ่พี่น้อง ใส่บังลั่นนำห้วยขอบคุณเลย ไอ้ขอบคุณผู้ติดตามเลยกับผู้รับชมครับผม สวัสดีครับ